คุณสลาเคยเกลียดตัวเองบ้างไหมคะ เกลียดที่ต้องทนในสิ่งที่ไม่ถูกต้องจนสุดท้ายมันก็กลับมากัดกินเราทุกวัน จะสอนลูกก็สอนได้ไม่เต็มปาก
ฉันเข้าใจค่ะ ได้พูดออกมาบ้างแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรหนักๆออกไปบ้าง ขอบคุณนะสลา
วันหลังชวนได้นะคะ คุณวรนันท์
เรียกพี่ก็ได้
ค่ะ พี่นันกลับบ้านดีๆนะคะ
จ้ะ
สวัสดีครับ เก่งมาก
เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่นัน คุณพาที
จิตสะกดแค้น ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.